สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับ ผมมื้อนี้ผมจะมาจับฉลาก ทั้งหมดทั้งมวลที่เหลืออยู่ ก็มีปิดตา7ปิดตาเนื้อทองแดง7เหรียญเมตตาทองแดง2อปากา3แล้วก็ฝาบาท5ผมจะจับให้หมดเลยครับมื้อนี้เทื่อเดียวครับแล้วก็อีกมื้อต่อไปจะมีเหรียญเนื้อเงิน อีก7เหรียญนะครับผมเพื่อที่จะเอามาประมูลนะครับผมเฮ็ด หาเงินเขา เจดีย์หลวงปู่ขันตีนะครับ ผมสิจับออกมาจากปิดตาจาก7นะครับอันนี้หนึ่งแล้ว 2 3 4 5 6 7 7แล้วนะครับผมปิดตานะครับผมจีกฤษดายศพิมพ์นะครับปิดตาเนื้อทองแดงครับ ผมจี รวบรวมไว้นะครับผม ภูวเนศศรีมงคลครับผม ปิดตา จิรวัฒน์ธนูชาญนะครับผมปิดตา ชาญณรงค์สังขาวิจิตรครับ ปิดตา อนุศักดิ์มูลพรหมครับปิดตา นิยมโพธิสมโพธิสิมครับปิดตา สามเณรสุทนสินทราครับปิดตา ต่อไป ทองแดงเมตตา2นะครับผม 1 2เอาอนุศักดิ์มูลพรหมคือสีหลายแท้ อนุศักดิ์มูลพรมครับผม อนุศักดิ์มูลพรม เป็น เมตตาทองแดงนะครับ โทษที่เพราะว่าผมอ่านสื่อตกใจผิด ณัฐพงษ์บัวช่องครับผมเมตตาทองแดง อัปปากา3ครับ ลำปางแสงโสดาครับ วัดวัฒนาครับผม ชวลิตหลุมค่ำครับ เลขารางวัลนะครับผม ณัฐพงษ์อุดมลาภครับ อันนี้พิษนะครับบ่มีเอาไม่นะครับเพื่อบ่ยังไหลกัน ณัฐพัฒน์พุ่มเทศครับผม ฝาบาท หนึ่งพัสกรครับ อัครเดชคงท่องครับ จับเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ ลำพูนทินสะพุ่งครับ เป็นนนวาหมด แล้วก็ที่เหลืออีก7เหรียญผมเอามา7เหรียญนี้จะได้เงินเท่าใดก็สร้างอนุโมทนานำทุกท่านกันแล้วกันนะครับผมเพื่อทุกบาททุกสตางค์ เขาบัญชีวัดปางม่วงไข่หลวงปู่ขันตีนะครับผมเพื่อจะ สมทบ เจดีย์ของหลวงปู่ขันตีนะครับผมได้เท่าไรก็เอาส่ำนั้นอนุโมทนาบุญนำทุกคู่ทุกคนกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็อนุโมทนาบุญไปย่างเจ้าของผู้ที่เพิ่นมอบเหรียญมาให้พี่น้อง ได้กับผมได้แจกให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนนี่กันแล้วกันนะครับผม108เหรียญขอบคุณ ทางผู้ที่มอบมาให้กันแล้วกันนะครับผมขอให้บุญคุณทุกสิ่งทุกอย่างจงหนุนนำพี่น้องสุขผู้สุขคนให้อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยครับรางวัลที่หนึ่งก็อย่าตกแต่เมืองเลยครับตกทุกหมองทุกแก่นะครับผมให้